เสียงนั้นลากยาวยานคางเหมือนดังมาจากบนขื่อของศาลา ไอ้เปลี่ยนนั่นมันนางผีที่เราเอาไฟลนคางมันนี่ แม่งมาเป็นแพ็คคู่เลยเฮ้ยโปรโมชั่นเหรอวะเนี่ย หมู่บ้านสแกดำเป็นหมู่บ้านที่มีวัดร้างอยู่บนภูเขาท้ายหมู่บ้าน เนื่องจากเมื่อสร้างวัดเสร็จ พอมีพระมาจำพรรษาอยู่ ไม่ว่าพระรูปไหนก็เป็นอันต้องย้ายหนีไปอยู่ที่วัดอื่นกันหมด มีเสียงเล่าลือกันว่าที่เป็นแบบนี้ก็เพราะ มีคนนำศพผีตายทั้งกลม มาฝังไว้ที่หลังศาลาของวัด เปลี่ยนกับเปียกเป็นคนที่ชอบเล่นของ มันทั้งสอง คิดจะไปเอามวลสารมาทำเป็นเครื่องรางของขลัง ทั้งสองคนจึงดั้นด้นขึ้นเขา มุ่งตรงไปที่วัดร้างแห่งนั้น ก่อนจะขึ้นไปถึงวัด ก็พอดีไปเจอกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง ท่านเดินมาด้วยต้องการจะไปปักกลดอยู่ที่วัดแห่งนี้เช่นกัน อาตมาชื่อว่าบุญยัง ข้ามฝั่งมาจากฝั่งลาวได้ข่าวว่าที่วัดนี้ไม่มีพระมาจำพรรษาอยู่ อาตมาจึงตั้งใจจะมาปักกลดอยู่ที่นี้ แล้วพวกโยมล่ะ จะไปทำอะไรที่นั่น คือพวกผมได้ยินมาว่าผีที่วัดนี่มันดุ ก็เลยอยากจะขึ้นไปพิสูจน์หน่อยนะครับหลวงพี่ หลวงพี่จะพักอยู่ที่ศาลานี้เหรอครับ อาตมาจะไปปักกลดอยู่ที่ใกล้กับต้นไทรหลังเจดีย์ทางโน้น พวกโยมจะพักอยู่ที่ศาลานี่สินะ ครับ งั้นก็นิมนต์หลวงพี่ไปปักกลดตามสะดวกสบายเลยนะครับ นี่ก็จะค่ำแล้วนะ พวกผมจะนอนกันที่นี่แหละ พระบุญยังเดินไปทางด้านหลังวัด ซึ่งมีครบทุกอย่าง น่าเสียดายที่ไม่มีพระมาจำพรรษาอยู่ สิ่งก่อสร้างในวัดจึงดูเก่าทรุดโทรมและค่อนข้างรกรุงรัง คนทั้งสองช่วยกันปัดกวาดพื้นศาลาจะได้ใช้เป็นที่ทำพิธี มันสองคนแอบไปชะเง้อดูพระบุญยัง ก็เห็นว่าท่านเดินหายไปทางด้านหลังเจดีย์แล้ว จึงกลับมาที่ศาลาวัดตามเดิม ไอ้เปียก มึงเอาอุปกรณ์ออกมา กูจะทำพิธีลนคางผีตายทั้งกลม เอาน้ำมันพรายของมัน เปียกจึงจัดแจงล้อมด้ายสายสิญจน์ไว้สี่ด้าน ตั้งขันน้ำมนต์พร้อมจุดเทียนให้แสงสว่าง และใช้ในการทำพิธี นี่มึงมั่นใจเหรอวะว่าผีมันจะออกมา
โห เปียก ถ้าผีตายท้องกลมฝังอยู่ที่นี่จริงๆมันก็ต้องออกมาสิวะ นี่กูนะนี่กูไอ้เปลี่ยนนะโว้ยกูมีคาถาเรียกผี พอมันออกมาแล้วมึงก็รีบเอาเทียนเสกของกูเนี่ยไปลนคางมันได้เลย
แต่มันจะดีเหรอวะ มึงทำเองดีกว่าไหม ผีมันน่ากลัวนะมึง และที่สำคัญผีมันกลัวมึงไม่ใช่หรอ
มึงจะเอาน้ำมันพรายไหม ถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องทำ กูจะยกเลิกทำพิธีซะหมดแหละ
เอาดิเอา เฮ้ยมึงว่าไงกูก็ว่าตามมึงก็แล้วกัน เป็นอันว่าทั้งสองเกลอก็ได้ลงมือทำพิธีปลุกเสกน้ำมันพรายอยู่ที่ศาลาวัดร้าง เปลี่ยนซึ่งเป็นคนมีวิชาได้บริกรรมคาถาเรียกผีตายทั้งกลมออกมา และดูเหมือนว่าคาถาของเปลี่ยน จะมีความขลังเอาการอยู่เพราะไม่นานก็ปรากฏร่างของผีผู้หญิงที่มีลักษณะเหมือนคนตั้งท้องเดินออกมาจากเงามืดของศาลา
นั่งลง นั่งอยู่นิ่งๆ ให้ข้าลนคางเอาน้ำมันพรายใต้คางของเองจนเสร็จ แล้วข้าจะปล่อยให้เองกลับไป
นางผีไม่ได้พูดอะไร นั่งลงตามคำสั่งอยู่ต่อหน้าของสองหนุ่มแต่โดยดี
มึงรออะไรอยู่แล้วไอ้เปียก เอาเทียนไปลนคางมันดี
กูจะทำอยู่นี่แหละ สั่งจริงเว้ยมึงเป็นพ่อกูเหรอ ไอ้เปียกขยับเข้ามาหานางผีค่อยๆยื่นมือที่ถือเทียนไปลนที่ปลายคางของเธอ จนมีน้ำสีเหลืองหยดออกมาจากปลายคาง มันเอาขวดเล็กๆมารอง พอได้น้ำมันพรายมาพอแล้วไอ้เปลี่ยน ก็บอกให้ไอ้เปียกถอยออกมา นางผีค่อยๆลุกขึ้นยืน แล้วเดินหายลับตาไปในเงามืด ทั้งสองคนจึงกระหยิ่มยิ้มย่องอย่างพอใจ แต่พลันก็ต้องมีอันสะดุ้งโหยงเมื่อศาลาทั้งหลังเกิดสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงราวกับมีมือยักษ์มาจับเขย่า ไอ้เปลี่ยนทะลึ่งตัวขึ้นยืนส่วนไอ้เปียก ถึงกับร้องลั่นศาลา อะไรกันวะมันเกิดอะไรขึ้นไอ้เปลี่ยน
มันเอาเราเข้าแล้วมาเล่นเราแล้วแต่มึงทำใจดีๆไว้นะเว้ย อย่าโวยวาย เดี๋ยวกูจะเสียสมาธิไปด้วย
ไอ้เปลี่ยนปลอบใจเพื่อนให้คลายจากความหวาดกลัวแต่ดูไม่ค่อยจะเป็นผลสักเท่าใด เพราะใบหน้าใหญ่เต็มช่องหน้าต่างที่เปิดอยู่ ได้โผล่พรวดขึ้นมาให้เห็นเต็มตา พร้อมเสียงตวาดดังลั่นศาลาทำเอาไอ้เปียกสะดุ้งเฮือกขึ้นอีกรอบ
มึงสอนคนบังอาจมารบกวนกูละตายหาซะเถอะ
<laughs> ผีเปรตอะ แต่จู่ๆใบหน้ายักษ์ก็หายไป เหมือนมันจะถอนหน้าออกไปจากหน้าต่างศาลาแล้ว เห็นแต่ขาสองข้างเป็นเงาดำ ยืนโยกตัวอยู่ด้านนอก พร้อมกับศาลาไม้ที่ไหวโยกก็หยุดลงแต่ทว่าทันใดนั้นเองเสียงเย็นเยือกของผู้หญิงก็ดังขึ้น
เจ้านกกาเหว่าเอ้ย เกิดลูกให้แม่กาฟ้า หลับซะนะไอ้แดง แม่จะกล่อมให้เอ็งนอน
เสียงนั้นลากยาวยานคางเหมือนดังมาจากบนขื่อของศาลา ไอ้เปลี่ยนกับเปียก เงยหน้าขึ้นมอง ก่อนที่ไอ้เปียกจะกระโดดขี่เอวไอ้เปลี่ยนกอดคอไว้แน่น ไอ้เปลี่ยนนั่นมันนางผีที่เราเอาไฟลนคางมันนี่ แม่งมาเป็นแพ็คคู่เลยเฮ้ยโปรโมชั่นเหรอวะเนี่ย
ไอ้ห่าเปียก มึงก็ปล่อยกูก่อนสิโว้ยมึงมาขี่เอวกูแบบเนี้ยแล้วกูจะสู้กับมันยังไง ชิบหายตัวเบลอเบล่าหนักด้วยเว้ย
กูขอโทษก็กูกลัวนี่หว่า
มึงไม่ต้องกลัว
กูมีข้าวสารเสกของอาจารย์คงเดี๋ยวกูจะทำให้มันร้องจากไปเลย
ที่มึงอาจมาหลอกกู
ไอ้เปียกยอมปล่อยมือจากไอ้เปลี่ยน ทันทีนั่นเองนางผีที่อุ้มลูกนั่งเฮกล่อมอยู่บนขื่อ ก็ทิ้งตัวห้อยหัวลงมาหาคนทั้งคู่ ไอ้เปลี่ยนกำข้าวสารเสกซัดไปเต็มใบหน้าแต่ทว่านางผีกลับหัวเราะคิกคัก ไม่ได้มีท่าทีจะเจ็บปวด
อุ๊ย เอาข้าวสารมาปาเล่นทำไม เสียดายของ <laughs>
เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นอะไรเลยวะ ไอ้เปียกเบิกตามองมันร้องถามไอ้เปลี่ยนเสียงหลงซึ่งไอ้เปลี่ยนเองก็ถึงกับยืนงงที่ข้าวสารเสกของอาจารย์ชื่อดังกลับไม่มีความขลังเหมือนที่แล้วๆมาร่างของนางผีทิ้งตัวหล่นตุ๊บลงมา พร้อมกับลูกน้อยในอ้อมแขน ผีเด็กโดดออกจากอ้อมกอดของแม่ลงมายืนแลบลิ้นปริ้นตาหลอกแถมยังแลบลิ้นยาวเฟื้อยมาตวัดด้ายสายสิญจนจนขาดกระจุย ส่วนข้างนอกก็มีใบหน้าใหญ่โตของเปรตโน้มตัวลงมาส่องดูที่ช่องหน้าต่าง มันไม่กลัวข้าวสารเสกของมึงสักกระติดเลยอะ
ถ้ากูอยู่ตรงนี้กูไม่ใช่ลูกคน วิ่งสิถามได้ ยืนหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้เปลี่ยนเพ่นออกมาจากวงสายสิญจน์ที่ไม่มีความหมายอีกต่อไป มีไอ้เปียกวิ่งตามหลังมาติดๆจุดหมายปลายทางคือหลังเจดีย์ที่พระบุญยังมาปักกรดอยู่ โอ้ยโยมโยมหยุดก่อนใจเย็นๆวิ่งหนีอะไรกันมาละนั่นนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับหลวงพ่อ
ผีตัวเป็นๆเลยครับหลวงพ่อ ผีมันหลอกพวกผมอ่ะ มันเป็นผีตายท้องกลม มาทั้งแม่มาทั้งลูก ผีเปรตก็มาช่วยด้วยนะ
อ๋อผีพวกนั้นนี่เอง พวกเขาคงมีความผูกพันกับที่นี้ ดวงวิญญาณ เลยไม่ยอมไปไหน อย่าตกใจเดี๋ยวอาตมาจะช่วยพูดให้เองนะมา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  ขณะนั้นมีร่างของผีลอยมาที่กรดของพระธุดงค์ และมีร่างสูงโย่งของผีเปรตเดินโยกเยกตามมาคนทั้งสองรีบหลบเข้าหลังพระทันที โยม หยุดก่อนโยม อย่าทำให้พวกเขาตกใจกลัวไปมากกว่านี้เลย
เป็นพระก็อยู่สวนพระ อย่ามาแซเรื่องของชาวบ้าน มุดหัวเข้ากดไปซะ ไอ้สองคนนี้มันวอนหาที่ตายเอง เข้ามาในที่ของข้ายังไม่พอ ยังมาทำร้ายลูกเมียของข้าอีก มันไม่สมควรจะทำเรื่องชั่วๆอีกต่อไป ตายเป็นผีเฝ้าที่นี่ แทนผีตนอื่นไปซะ
แหมเราก็พูดกันมาหลายครั้งแล้วนะท่าทางจะพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องซะแล้วสิ หวงที่หวงของจนคิดจะทำร้ายคนอื่นแบบนี้อาตมาเห็นจะยอมไม่ได้ ต้องปกป้องชีวิตคนละนะ
มึงเป็นพระแต่แซมายุ่งเรื่องของชาวบ้านแบบนี้ ยังจะเรียกตัวเองว่าเป็นนักบวชอยู่อีกนะ
พระบุญยังมีท่าทีเหมือนคร้านจะต่อล้อต่อเถียงกับวิญญาณบาปอีกต่อไป ท่านจึงเริ่มสวดคาถาปราบมาร เสียงสวดของท่านราวกับมีเหล็กแหลมทิ่มแทงเข้าไปในรูหูของภูตทั้งสอง จนมันต้องเอามือสองข้างกุมหัวร้องโหยหวนดิ้นทุรนทุรายอยู่หลายชั่วครู่ ก่อนจะสลายหายไป อย่าหาว่าอาตมาใจร้ายเลย แต่คอยหลอกหลอนพระเณรจนจำวัดอยู่ที่นี่ไม่ได้หลอกหลอนชาวบ้านจนไม่มีใครกล้าเข้ามาที่วัดกันแล้ว ก็ยังถึงขนาดที่จะฆ่าคนอีก อาตมาจึงต้องสะกดวิญญาณยับยั้งพวกเจ้าเอาไว้
โอ้ย ขนลุก ขอบคุณหลวงพ่อมากครับ ที่ช่วยพวกผมเอาไว้
ผีสองตัวเนี้ยมันเป็นใครกันเหรอครับ มันพูดเหมือนกับ รู้จักหลวงพ่อเลยอ่ะ เฮ้อ มันจะเป็นใครแล้ว เปรตตนนั้นน่ะมันชื่อสอน เป็นผัวของนางเมียนผีตายทั้งกลมตนนั้นนั่นแหละ ในสอนเป็นเศรษฐีมีที่ดินอยู่ตรงนี้ก็เลยบริจาคที่ดินให้สร้างวัด เห็นพบว่าเป็นที่สูงพอนางเมียนตายทั้งกลมผัวก็เลยเอามาฝังไว้ที่วัดแต่พอตัวเองตายไปอีกคนกลับกลายเป็นผีหวงที่เป็นเปรตเฝ้าอยู่ที่วัดเนี้ย คอยหลอกคอยหลอนพระเณรกับชาวบ้านจนกลายเป็นวัดร้างไป พระบุญยังมองหน้าคนทั้งสองก่อนจะเอ่ยถามขึ้นบ้าง พวกโยม คงมารบกวนผีมันกระมัง ผีมันถึงมาทำร้ายเอา
คือพวกผม จะเข้ามาเอาน้ำมันพรายผีตายท้องกลมนะครับ
มิน่าล่ะ ผีมันถึงได้แค้น กะจะเอาพวกโยมให้ถึงตาย เลิกอวิชชาแบบนี้เสียเถอะ ทำไปก็มีแต่ความมัวหมอง ไม่เป็นมงคลแก่ชีวิต ต่อให้เก่งกล้าแค่ไหนถ้าเอาวิชาไปใช้ในทางที่ผิด กรรมย่อมสะท้อนมาหาคนทำจนได้
ครับ ผมเข็ดแล้วครับหลวงพ่อ ไม่ทำอีกแล้วครับ เข็ดจนตาย
ว่าแต่หลวงพ่อยังไม่ได้บอกพวกผมเลยครับ ว่ารู้จักกับผีสองตนนั้นได้ยังไง ดวงวิญญาณทุกดวงในที่นี้ ย่อมต้องรู้จักกันดีอยู่แล้ว อาตมาก็มรณภาพอยู่ที่นี่ จากไข้ป่า หลังเดินธุดงค์มาจากฝั่งลาว เพราะตั้งใจจะมาพัฒนาวัดแห่งนี้ ที่อาตมายังไม่ได้ไปไหน ก็เพื่อจะคอยช่วยยับยั้งผีสองตนนี้ไว้ ไม่ให้ถึงขั้นทำร้ายชีวิตคน เดี๋ยวจะไปผุดไปเกิดใหม่อีกไม่ได้ พวกโยมมาก็ดีแล้ว ช่วยลงไปบอกผู้ใหญ่บ้านสแกดำด้วยว่า ผีที่คอยหลอกหลอนอยู่ในวัด ไม่มีอีกแล้ว ให้เข้ามาพัฒนาวัดเพื่อชาวบ้านจะได้มาทำบุญทำทาน ตามประเพณีกันได้ คำพูดเรียบง่ายของพระบุญยัง แต่ทำเอาทั้งไอ้เปลี่ยนและไอ้เปียกถึงกับนั่งตะลึงงัน มันสองคนเบิกตาโพลงจ้องมองร่างของพระบุญยังที่ค่อยๆเลือนหายไป ต่อหน้าต่อตาของพวกมัน รุ่งเช้าขึ้นอีกวัน ที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านสแกดำ ก็มีร่างของผู้ชายสองคน เดินกระโปกกระเปรี้ยเข้ามาหา คนทั้งสองแจ้งว่าพวกตนได้ขึ้นไปที่วัดร้างเพื่อไปเอาน้ำมันพรายจากผีตายทั้งกลม แต่ถูกผีเล่นงานเอาแต่ได้พระบุญยังมาช่วยไว้ และท่านได้สั่งเสียให้พวกตนมาแจ้งแก่ผู้ใหญ่บ้านให้ไปช่วยพัฒนาวัดร้าง อำกันเล่นหรือเปล่า พระบุญยังท่านมรณภาพไปตั้งนานแล้วแน่
ท่านก็เป็นผีนั่นแหละ แต่เป็นผีเจ้าที่ ผีที่คอยหลอกหลอนในวัดนั่นน่ะถูกท่านกำจัดลงไปแล้ว ท่านฝากพวกผมมาบอกเท่านี้แหละ ผู้ใหญ่จะเชื่อหรือไม่ก็ตามใจ ยังไงผมสองคนก็ขอบริจาคปัจจัยไว้สนับสนุนวัดด้วยกันแล้วกันนะครับ
ทั้งเปลี่ยนและเปียก ควักเงินที่มีติดตัวอยู่ยื่นให้แก่ผู้ใหญ่บ้าน
ถ้าผู้ใหญ่พัฒนาวัดขึ้นมาได้ ผมก็จะบวช และมาจำพรรษาอยู่ที่วัดนี่เอง
งั้นผมก็จะตามมาเป็นเด็กวัดให้พระเปลี่ยนด้วย
เนอะ มึงที่จะตามกูไปทุกที่เลยเหรอ ห่างๆกูบ้างก็ได้
จากนั้นเปลี่ยนกับเปียก ก็เดินจากไป วัดร้างนั้นจะเจริญรุ่งเรืองสมดังที่พระบุญยังตั้งใจไว้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับศรัทธาของชาวบ้านสแกดำกันต่อไป แต่สิ่งที่เปลี่ยนตั้งใจจะบวชไม่มีวันเปลี่ยนใจอย่างแน่นอน